สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมต้อมนะครับจะพามาชมที่ดินนส4จ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี มีเนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา ที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง ทั้งไฟฟ้า น้ำประปา และวิวเขาที่สวยงามของเขาค้องชัย และส่วนหน้าแปลงที่ดินยังติดถนนลาดยางเส้นทับทันลานสัก ซึ่งมีความยาวถึง 150 เมตรด้วยกันนะครับ และส่วนด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ยังติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ยาวถึง 174 เมตร และมาดูในส่วนของด้านทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ 170 เมตรครับ และทางด้านทิศตะวันตกนะครับ มีความยาวอยู่ที่ 115 เมตรนะครับ รูปทรงแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ มาดูในส่วนของสภาพปัจจุบันของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ปัจจุบันเจ้าของได้ปล่อยให้เช่าทำนานะครับ ส่วนการทำนาของที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถทำได้ถึง 3 ครั้งต่อปีเลยนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาที่ดินเนื้อที่ไม่เยอะนะครับ วิวเขาสูง ติดถนนลาดยาง มีสาธารณูปโภคครบทุกอย่างนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนา สร้างบ้านพักหรือรีสอร์ทหรือทำจุดเช็คอินไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวนะครับ ได้มาเช็คอินถ่ายรูปครับ และในส่วนของที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอลานสักนะครับ อยู่ที่ 9 กิโล และห่างจากตลาดปากเมืองนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในของอำเภอลานสักนะครับ อยู่ที่ 11 กิโลนะครับ และห่างจากตัวอำเภอขอโทษนะครับ แล้วอยู่ห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อยู่ที่ 40 กิโล และห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ที่ 260 กิโล ส่วนการเดินทางนะครับ สามารถเข้าได้ 2 ทางเลยนะครับ สามารถมาทางเส้นดินแดนนะครับ เข้ามาผ่านหมู่บ้านป่าคา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาที่แปลงที่ดินนะครับ แล้วอีกเส้นนึงนะครับ เข้ามาทางประดู่ยืนนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเช่นกันนะครับ จะมาถึงแปลงที่ดินนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างเส้นอุทัยลานสักนะครับ อยู่ประมาณ 3 กิโลนะครับ มาดูในแหล่งของแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในละแวกแปลงที่ดินนะครับ ก็จะมีหุบป่าตาด สวิตเซอร์แลนด์ คาเฟ่บ้านนักปั่นนะครับ ห่างอยู่ประมาณ 12 กิโลนะครับ แล้วก็ห้วยขาแข้งนะครับมรดกโลกนะครับ ของจังหวัดอุทัยธานี ห่างอยู่ที่ 40 กิโล แล้วก็น้ำพุร้อนสมอทองนะครับ ห่างอยู่ที่ 20 กิโล แล้วมาดูในส่วนของน้ำตกไซเบอร์นะครับ ห่างอยู่ที่ 36 กิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของได้บอกขายไว้ที่ 4,900,000 บาทนะครับ ซึ่งเนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา และในส่วนของค่าภาษีค่าโอนนะครับ เจ้าของจะเป็นคนดูแลให้ทุกอย่างนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจ ที่จะมาชมแปลงที่ดินนะครับ ติดต่อได้ที่ 0956306301 ครับ ผมต้อมนะครับ ยินดีพามาชมแปลงที่ดินสวยๆครับ และสุดท้ายนี้ ผมขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ดินแปลงสวยๆแปลงอื่นนะครับ ครับ ผมว่าขอบคุณครับที่เข้ามาชมคลิปแปลงที่ดินของผมครับ สวัสดีครับ